สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบไฟฟ้าในพื้นที่ทั่วประเทศ ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เพิ่มขีดความสามารถในการจ่ายไฟฟ้าในสภาวะฉุกเฉิน เพื่อแก้ปัญหาไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับในพื้นที่ค่ะ
นายพนุมาตร ลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายวัฒนาบุญใบกรรมการผู้จัดการบริษัทโคเทคนิคอลจำกัด นายสมภพบุญใหญ่ผู้บริหารสูงสุด บริษัท AAE Engineering Thailand จำกัด ร่วมลงนามสัญญาจ้างเหมาแผนงานนำร่องพัฒนาระบบไฟฟ้า โดยระบบกักเก็บพลังงาน เชื่อมต่อในระบบจำหน่ายพื้นที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพเชื่อถือได้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน จึงได้พิจารณานำระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ Battery Energy Storage System BESS มานำร่องแก้ปัญหาระบบไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศ ล้อมรอบด้วยเนินเขาและภูเขาสูงชัน ของอุทยานแห่งชาติศรีลานาการพัฒนาระบบไฟฟ้าในพื้นที่ด้วยวิธีปักเสาพาดสายจึงทำได้ลำบาก และต้องทำรายงานศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งต้องใช้เวลานาน อีกทั้งพื้นที่อำเภอพร้าวมักเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ไฟตกไฟดับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในพื้นที่ PEA ได้ศึกษาแนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าว โดยติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ Battery Energy Storage System BESS ขนาดใช้งานจริง 3 เมกะวัตต์ ต่อ 3 เมกะวัตต์ชั่วโมง เพื่อพัฒนารูปแบบการจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกลให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ เพิ่มความมั่นคงให้ระบบไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกล ให้มีพลังงานไฟฟ้าที่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ ที่สามารถรองรับพลังงานทดแทนที่อาจจะเพิ่มขึ้นในพื้นที่ และเพื่อใช้เป็นแผนงานต้นแบบ เพื่อขยายผลสู่พื้นที่อื่นๆที่มีความจำเป็นต่อไป
หลังจากการพัฒนาระบบไฟฟ้าให้สามารถเก็บกักพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว จะช่วยสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าให้กับพื้นที่ห่างไกล ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาไฟฟ้าดับได้อย่างยั่งยืนค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ